เพิ่งดูเพิ่งดูนะได้ยังไงได้ยังไงไดรลายเลยเนาะพอพอพน่าเลยตีแบบนี้เออเอาไปให้ไปเอาไปฝากให้ไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปให้ดีดิเอาขึ้นไปดีดิป่ะป้าหน้าเบาเพ่งง่ายวะนี่เนาะว่าอุตส่าหล้วง่ะเบาเพ่งเนาะเออหน้าของม้าด้วย嘛มุนทวีก็เอาขึ้นไปให้เนาะมุนทวี บุญทวีน้องซื้อขนมมาฝากนะอ่าโดยโดยโดยน้องเจ้าแบบโอ้ซื้อมาฝากไอ้บุญทวีกอ้อนวะไอ้เ้าก็ะยากคือกันวะสันแพงง่ายเอ๊ะที่จริงนะเว่าซื้อว่าวแพงนะแพงน้องอยู่บ่ฮะแพงง่ายงงบ่ยอว่าว่าว,าวาบินหนาด,ดีดีเนาะแพงง่ายอยู่ว่ไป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 ให้เขาอสร้างย เอาอีกก็ได้ฮะพอบอกจะเอายี่เอาหนีอีกองหนึ่งอ้าวโอเคใส่ได้ป่ะเป็นเท่าไหร่นะเอาเหล็กจะขุดเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาได้ลายเลยมีเอาเหล็กกัน อาโร่อาโ,ลโ,ลโร่บไปยเงหรอเบืองไห้เมืองไล่อขึ้นเลยได้นี่อ,า,อาโรนี่มันแตกเว้ยนี่แถวนนิกะหนอาดออดี่เนี้โอ้โหสีขับรถแล้ววนะน่ะฮ <c oughs> าสินนนี้ฮะ ขนนมเโอ้อยากขนมบ่เลยก็ได้ว่าเจ้าสิขับรถจยากเลยเจ้าขับไปได้บอขับไปได้บ่อขับไปได้ขอสีขาวจะไปเอาลองิ่งดูลองิ่งดูสบายดีก่อนได้สบายดีก่อนไวโอ้คือมาเห็ดหล่อแท้ปะไซอองตองเลยเนาะวันนี้เนาะตาเลยกินทาผิวจะเอามาทาก่อนไปมมาคนจังค์อยู่ไซเลยอยู่ไซ ไปซื้อขนมบ่เลยอ่าุกไปเยอยากขนมนอกไปพี่น้องเนาะไปกับไปเอ้าไกลบ่ขึ้นไปไกลบ้ไปทางไดนลยทางลมทางใหนลยมันบไฮะมันบไกลแม่รอเจยาอยากกินขนมยังยังป้อไมยกพุ่งกันอ่าตุ ยังห้บาวบี้พาไปซื้อขนมเนาะเอาไปก็ไปปะสตาร์ทรถดูสตาร์ทรถไปกระเจ๊เออสตาร์ทนี่นี่ปุ่มสตาร์ทนี่โอ้อย่าบิดเด้อคาเลียกเลยโอ้ติดรถเองก็เป็นเนาะเท่บอรถลดไดเท่บว่มืาอนี้บาวบี้ยันขี่รถยักมาเนาะพ่อยพี่น้องเนาะไปไปกับไปปะขับมาเจ้าขับมา คขับขับรถคอยซีซอนเจ้ามั้ยขับแล้วนะเว้ยไปมานี่ยคอยซีซอนให้เจ้ะขับเด้อเจ้าเด้อเหยียบเลขเหยียบเลขเข้าเหยียบเลขอ่าไปโอ้เลขยังนี่ไปพี่น้องยข้าเพป็นไปซื้อขนมเอาตามใจเพี่เนก่อนเนาะ โอ้ขับรถก็บเบนดนีมานี้ออูกม,มีลึกแ่เว้ยมาานี่ส่ก้วไว้ยิ่งไว้นอ้นองแซาขับรถเองอนี่นะโอ้ลอแคับรถเองก็เนนีอ <laughs>

มาหล,เลนะ่เ,เลนเี่ยโอ้ออครับเองก็ไม่ลนะเกนนอาใช่าะนนะไกันไปๆดีใจีใเฮ้ยฮะเอ้ยาข้าเลยยังไม่ห้ามสาวนามาวน,มวนังยาวแจ็คาว รถพอดีเลยครับดีรถดีบนหัวนเลยตอนแรงแถวบ้านนอกแ้าก็เป็นตาหมอดได้บรรยากาศยามแดงนี่เราใส่บึงเนี่ยน้ำหลดเองกระเป็นอีกเอาเจ้าเนาะ กล้องไว้ก่อนเราจะพับรถยังอีกไกลเติบเนาะยอไปเจอกันอยู่ห้านขนมเลยเอาเนาะไปพี่น้องเนาะทอดขนมแล้วเอาอยัางเอาอยัางเจะเช่ยายังเอาไหมโอเคโอ้ยเด็กได้ทองใหญ่เลยเนาะไม่เอาให้มา แต่เอาตัวนี้บ่ะแล้วเอาเอาตัวนี้อีกบ่มเชาทำแบบนี้ก่อนทำกินแม่นแหละแม่นแม่ตัวนี้เท่าไรชโอเคเอางี้เลี้ยวไปนุ่มได้ไปเบิ่งด้วยเอานุ่มอีกไวปยังเอี่ยวอยากเอี่ยวอยากให้ไอ้พามามีที่อยากได้สำนีนะาใครกับใครโอ้เอาเอา ăn ừ. lên yeah, ah nôm nè cái nôm nè xíu đi pha cái bún thavi cho nêm bấy anh một cái lấy bấy pha cái bún thavi nêm nó này cái sao nhá em nào ao đấy cái đây ao men làm ăn nhá sao u นอนบรรลับได้กินสตริงตอนแรกได้ดิ่นเกมเบิดขึ้นเลยเอบซีเออเบบซี่ปปซก็ได้เอาเอาเอาอีกเอาขนมอีกไปฝากเราทงหนึ่งไปเอาเอาคนละอย่างไปไอเสือไงอันนี้คุกกนมเอ,เอาไปเอ,อกเอ,เอาให้ให้เพื่นใ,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 ใส่ทงให้กขาเลย เฮ้ยนี่เอาเพลผักอันนั้นเลยพอบอกสั่งเลยอันนี้เอาอเอาอีกก็ได้ฮะพอบอกได้เอาอีกเอาออหนึ่งอ้าวโอเคใส่ได้ป่ะเป็นเท่าไหรน,นะพอแล้วบวุญทวีเออมีอนะบอกมีสติ๊กท่าหรือเ่สติ๊กท่าศพนี่นะท่าเตะแก่นี่ โตทาซบนี่มันกอกมีแล้วมียูเฮือนบ่โเอเจ้าทาเออเมื่อนี่หละทาาด้วโอ้มีแล้วมีแล้วได้ละเท่าไรดสิบแโอเคโอ้เนาะถือเอาพุน่นเวียแปดสิบพันเบิดเบิดแ,แล้แน่เจ้าจากได้ไหดตัวนี้นนะเนาะ

จนยานจาเด็กแปดสิบโอเคจะกินแล้ววะเนี่ยขับเอาเด้อคืออะไรขับดูขับดูขับเป็นบ่เมื่อเรื่องอยกกินเนาะน้ำมันมาก่อขอมิ้นเลยเนาะจะคือบท่าสองสตาร์สตาร์ตดิโอ้หนักเล่นเลยวะนี่ไอไอสตาร์ ไปได้ได้ยังไงนี boundaries. ่ได้ขนมได้อยู่ได้ขนมนอกไปแบบนี้เพ <ową. S 1> yeah. ื่อนพคนละเฮ้ยไปครับขอนอ้อไปพี่น้องเนาะเขื่อแหะไอเหมือนนั่งสายฟ้าไปไปไปยิ้มใส่กล้องดูสองหิ้วสองหิ้วนั่งสายฟ้ารอพ่อสิ ลฝ <Bond> ากฝากเร enfin ียบซีเรียบซีเน้นบอกเด้อเน้นบอกเด้อเจ้าว่าเจ้าเป็นตาแพงเด้อเจ้าอยากเป็นตาแพงเจ้าต้องอาบน้ำขึ้นมือเด้อน้องเสียบ้าสัญญาเสียบน้าขึ้นมือบสิบอกเจาเถอะเสีย้านสัญญาเสีบน้าขึ้นมือกาบ่ไก่ต้องหอยพี่น้องเนาะไม่แต่ห้านขนมมาอันนั้น เงื้ยนอนสายฟ้ากับบอกใกล้ใกล้ๆกันเนี้ไปก็เห็นเงื้ยนอนสายฟ้า ไปพี่น้องเรือน้อง,องสาย้าประมาณสองสามลักนี่แหละแต่ห้านขนมมาก,กเียโอเคหมดเลยนี่แหละเรือน้อง,องสาย้าไให้ติดกับพังเลเก้าเลยเนาะข้างขึ้นไปกะน,นั่นสื่อไปนี่กะเซโปนไซเดนเหียดน,น้ำจะเคยไปว่าไซเดน ันสำหรับใครที่อยากมาหานนองสายฟ้ากับเบิ่งกเบิร์กคิปเปาบี้นี่ก็สามารถมาถือทางเลยแหละเนาะว่าเพื่อนน้องสายฟ้ากับอยู่บอดี้อันนั้นนะอยู่แคมทางใหญ่เลยค่อนข้างว่าจื้ง่ายอยู่หรอกมากระซิ้นนี่แหละเพื่อนโมเดิร์นกับตูนอันนั้นเอ็งเขาคน้างหนาอะไรแหละกับเพื่อนรังใหม่เพื่อนเพื่อนรังเก่าเพื่อนทางทางเที่ยวทางนี้จะต้นหลบสายฟ้า ทำไม่ได like ้หนิส네 yeah, sure. yeah. ื้อลงในหนังก็ได้เนาะแปลว่ามีครัวมีอย่างนะลงในหนาเลยก็ได้ยามแรงนี่บรรยากาศยามแรงที่เกียน้องายฟ้าน้ามอดมอดมอดไปหิมอดเลยอุ้ยโมเมนต์มอดกับเจ้มอดกับเจ้บิดลงเออเอ้าฝังดูฝังดูนะได้ยังเน่ได้ยังเน่ได้ลายเลยเนาะอ๋อพอพออนาลิตี้ y t i นี้ เออเอาไปให้ไปเอาไปฝากให้ไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปนี่เอขึ้นไปให้ดิเดียวขึ้นไปดิดียป่ะป่ะป่ะเอาเบาเพลงง่ายป่ะนี่เนาะว่าอุ้ื่อแล้วเบาเพลงเนาะอาเออนายของเมาด้วย嘛มุนทวีเอาขึ้นไม่ให้เนาะมุนทวีมุนทวีน้องซื้อขนมมาฝากนะอ่าโดยโดยโดยน้องเจ้าอะ โอ้ซื้อมาฝากไอ้บุญทวีก้อนวะไอ้เฮากะยากคือกันวะสันแพ้งง่ายเนี่ยที่จริงนะว่าว่าซื้อว่า่แพงนะแพงน้องอยู่บ่ฮะแห้งง่ายบอว่าว่าบินหนาดีดีเนาะแพ้งง่ายอยู่วะไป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 ให้เขาสร้างเนาะครับอันนั้นแหละซุ้มเขาเบาเนื้อบางนิ้ว นิ้วดนี่เฮ้เอาให้บานิ้วกินนะแม่นะเฮ้ยังมาผ่าอะารนะอ่ะโดยพ่อแม่น่ะเ้นํำจิ้มเนาห้เราเบ่งอยู่ดูแม่นอือ่ป่น้ำจิ้มนะแม่แเขียนว่าน้ำจิ้มสุกี้เนาะได้อยู่เนาะอ๋อโดยโดยโดยกินสุกี้บ่ตอนแรงบ่เลี่ยงเิ่นจมยากรายมือแรือเปล่าอ๋อ บ่อได้มีแต่อันนี้เลยมันเลือกกลัวุดท้าอยอีก <Okay. S 1> ในห้างน,นี่ใกล,ใกล้ๆนี่นะสายผ้าเซดริกินสุก,กี้แล้วตอนแรงอ่าตัวมาเบิ่งดูสายผ้ามาเบิ่งดูห่วงจ้าแล้วแหละเอ้ยเบิ่งดูถือว่าเรียบร้อยเนาะให้พี่นอนะ้องเนาะมาเบิง่งนี่ถือว่าใกล้สิแห้งแล้วใกล้สิแห้งแล้วนี่ มือนอยู่ได้เลยว่แสงไฟมือมือ,อวาไปเบ่งห้องไอ้จะดูมา,มาลอกก่อนเอามาลอกก่อนเอาก็เจมมาไปเอโอเคไปเริ่ตรงนั้นป,ปัโอ้งามงามงามมีเนาะชี้แห้งเลยเนาะไปพี่เนาะคือว่าเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยที่ว่าทายเหงนี่กะอยู่ได้เลยแหละขึ้นเฮือนเจ้าข่ายยังให้ข่อยกินนี่กินยังเฮือนเรายิงไกหรือเปล่ายิงไก่ผู้ใหญ่เอาเอาให้เอาให้พอเอาให็บเราด้วพอสั่งด้วยเหยาด้วยใส่ไฟหนึ่งใส่เอาไปให้เราบังด้วยาโอ้เสเสผ้าซื้อนุมะฟ้ากว่าสิขอบใจขอบใจ

คักๆนาะพี่น้องเนาะแกได้แกกินดูแกกินดูแกกินดูปันนายปลาใส่กินน้ำดูนะแลาใส่แทบบ่แซ่บบ่โดยสบายดีโดยโดย กินดูกินให้เบิ่งดูกินดูกระดูก่อนกินน้ำเป็นพ่อแม่พี่น้องกินนะมันไหนแม่กินแต่คนเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนพ่อแม่พี่น้องนี่สบายดีเ้อ กินบัดบ่าแซ่ฟะแล้วขออีลองกินดูไม่ใช่วันมันแซ่บแซ่บนะแนวเนาะโดยเอาเนาะพี่น like ้องเนาะนะเป็นอะไรแซ่บบ่ อักแล้วนี่ให้ปัานายกินน้ำไว้ปานายกินน้ำไว้ปัานกินน้ำกันลองซิมึงดูน้องให้กินนะนะเคิร์นอีกนาะน้องอุตส่าห์ซื่อมาฝากกินแล้วบ่ของเจ้ากินแล้วบ่เออเอโดยโดยสบายดยีอีกในหนึ่งเด้แหวะพี่น้องเนาะก็ไอชิ้เมืออะไรได้นี่นะ ยอยกับซิเมอรอไรอีอี่โรจักในเมืองเอ้ยีโรจักนี่ละตัว,วขึ้นนนีบอนิ้เรายังอยู่ไอมีอยกน้อยหนึ่งไอจเรยม,มาก่อนบนน้กว่าตอนแรกิกถาว่าุมพะ ได้ซอยวี่อักางเนาะได้ได้ลายเติบเนาะเห็นยังแน่ซอยสามเลย,ยขบักขบักพวกขบักขบัเป็นหนึ่งนอเจ้าเนาะเพชตะวันยังเป็นเบิ้ลเนาะโดยอ่าหนาและอยู่ซอยพ่อสางจนเทพื้นแล้วสองห้องเนาะไปพี่น้องเดินนั่น,หนแหละ ีงานของนอกสายฟ้ากับคุณวี่ด้วยแล้วเพิ่งส้างห้องเลยพี่แน่ต่อไปกับอันไม้ย่อยอ่ะอนไม้พี่แน่ทียุ่งกินยุ่งใหญ่พากันเก็บพานอกนี่น่องกับฟังคว่ำอยู่หรอกบอกเอาน้องเราฟังคว่ำอยู่นี่คงหยอกคงย่างอยังนี่แหละเจ้าเป็นผู้ใหญ่เด้อเจ้าเป็นนายเจ้าต้องเบิ่งเอาน้องแล้เจ้าเป็นผู้ใหญ่เด้อยุ่เราะป็นยุ่งเอาน่องไม่นั่งดีดด้วยไหมนั่งก็ดีดดีไหมคอพี่น้องเพิ่งเบิ่งอยู่อ่าเนาะพี่น้องเนาะ ือว่าน้องมุนทวีกับตัวทียากขอสั่งได้ได้ลายมือนี้เนาะได้ลายพอสมควรนั่นแหละตาเจ้าอยู่เจ้าเพื่อนแล้วเตดอนหรือป่ะเจ้านี้ใบลิลลโอ้ลายมือจังมาเอ้าก็บอกไปยังเนาะผ่านไปเลยกับผ่านไปนี่แหละอยู่กับน้องแล้วแบบนี้พาน้องเห็ดอนามัยหักเสาเล่ห์เงินซานเฮาเงินซานเฮาเดี๋ยวได้เห็ดมันสีหน้ามืดหน้าตาอันไม่เนาะขอสั่งบ่ะมาแล้วเรายังชิมาเห็ดทีเจ้าอยู่แล้วยังชิอยู่น้ำดนอยู่ มีอะไรนี่ขี้ยุงขีงข้อยนีย้พาน้อกเก็บเด้อละเด้อ่นโดยเลไอมามื่นได้ไหพา,นาเห็ได้เด้อพาเห็ดขยุงขี้หาอย่างนี้พาไม่อยกันพี่กำลังขับรถได้ะทำานาแล้วใครขับทับยัง้เาดจากไเอเคุณทวีอ่าสายฟ้าครับ่าเอ๊าอะาบอกให้ด้วยไปกึ่ง เ้าขาบเองเนาะอันนี้ก็ทาเด้อจอยทาน้ำมันน้ำมันมะกอกเนาะใส่อยู่ใส่อยู่ในใส่เจ้าหูวะน้ำมันมะกอกเจ้ามาให้น้องไปน้องไปบุดไปแหลนบปลไปนี่ตรงนั้นแหลนแหลนแปลไปเจ้าแหลนบปลก่อนไปแหลนบปลอลไรมาทาไปไอซี่ก็นะขอกระบุญของนีไม่นุดมีไม่ใส่อ้นี่อันนี้มีเรื่ละมีแต่แนวหน้าแล้วเด้ออยู่กับน้องมันนี่เพิ่นก็อยู่แล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะมัอนี่ก็เฮแต่เ้าโผล่ละมัอนี่ จะขี่รถใหม่จะมาเออรถใหม่ให้กระจอดไว้จอดขี่รถนี้มันกลไปได้คือกันได้ขี่เราได้ก็ได้งานะให้โิเลยดอาวิดนี่หะขี่ยงขี่เหงาพาน้องกินวนู้นขี่มาที่รถเจ้าหอแูว่ใค้มาหาเจ้าเด็กเหาเพ่นาวเนบุเหอนบแซฟา ท่าให้น่องเด้อเออจับท่าเลยสิขาอิงเฮ้ยน้องเบิ่งมาาให้ให้ท่าให้ยืนให้ให้ท่าให้ท่าฮะให้ให้ให้ใอ้ให้ให้ได้ให้น่องเนี้ยสิอ่ะนั่งนั่งนี่นั่งนี่ก็นั่งท่าให้น่องเหนื่อมานี้จับท่าสื่อท่าบูเป็นอะไรไม่แก้ให้ลองซื้อมาลองลองเบิ่ง lạ lội thảo lạ lội bừng lạy cho ông bừng nong pha ché bóng nong thảo thao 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 áo thao Áo thao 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 áo thao cho thao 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 ขาโร้าโลโบมนหรอกเป็นไงบ้างใล่อขึ้นเลยเนี่นี่ขาโล้นี่มันแตกเว้ยนี่แถวนี้คันอาเดียวต่อบอมี่าจหน่อยกระเซ้าเลยนี่ขานี่ยาจ้าหน่อยอยู่ไม่พุ่นนะพี่แป๊บนึงก่อน นี่นอเลเนรอ่พี่น้องเนาะนีอย่ต่อทาเด้อเจ้าต้องทาเสาทาเร่งเด้อมันจงเสาเด้อ้าใจบอกไม่นานๆเลยรับได้บอนี่เจ้าต้องทาทาให้นงก็ได้ต่ละมอเลเออท้ามันแตกทาเสาทาแร่ไม่ได้ํำนาญเลยเนาะโอเยพี่น้องเนาะทางปอบบี้กับซีได้รับบรับเส้นมูอะกลเติบอนีก็รําแล้วโอ้ตอนนี้เราอยู่เห็นเหิดงเจ้ากินเนีเรา อยางจีน่ไหนนิลดไอ้เด็กไอพี่ปปเอ้ามาคนนี้กทางบอปี้กับซีเลยายเด้ลาพาจาเล่มมืเจอนหม่เนาะปคิดป่ะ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 ป่ลปปะป่ปป่ป่ะป่ป่ะป่ป่ะป่ป่ลป่ป่ะป่ปป่่ปปป่ะปปป่ป่่ย มืนก็ได้อยู่แล้วมาเอาเลยมาคุณวี่เามาวมุลขอบคุณนี่โดยเีเจดียขอให้เจ้าดูนี่นแห้งข้อเก็บได้ความไข่ยามีไข่ยามีไปด้างอ้าบ๊ายบบายบาย